โอ้โห พนักงานต้อนรับ VIP 78,000 บาท กัปตัน 65,000 บาท พนักงานเสิร์ฟบาร์เทนเดอร์ 50,000 บาท พนักงานนวดสปา 60,000 บาท พนักงานนวดฝ่าเท้า 56,000 บาทครับ เอาใครกำลังมองหางานทำต่างประเทศ กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน เขาเปิดรับสมัครคนหางานไปทำงานที่มาเก๊า เปิดรับสมัคร 21-27 กันยายนนี้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยครับ กรมการจัดหางานรับสมัครคนไปทำงานที่เขตบริหารพิเศษมาเก๊ากับนายจ้างบริษัท Galaxy Entertainment Group ซึ่งครั้งนี้รับเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับ เป็นกิจการประเภทโรงแรมคาสิโนและก็ร้านอาหาร ครั้งนี้รับ 7 ตำแหน่ง 34 อัตราเงินเดือนสูงสุด 78,000 บาทครับ มีตำแหน่งอะไรบ้าง ก็มีตำแหน่งพนักงานต้อนรับลูกค้า VIP กัปตัน พนักงานเสิร์ฟ บาร์เทนเดอร์ พนักงานฝ่ายต้อนรับ VIP พนักงานนวดสปา พนักงานนวด และนวดฝ่าเท้า ซึ่งแต่ละตำแหน่งนะครับ อย่างน้อยต้องสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ และบางตำแหน่งก็ต้องการการสื่อสารภาษาจีนกลางด้วย อย่างเช่น พนักงานฝ่ายต้อนรับลูกค้า VIP บาร์เทนเดอร์ กัปตัน พนักงานเสิร์ฟ พนักงานนวด นวดฝ่าเท้าเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีทักษะในการสื่อสาร 2 ภาษานี้ เพราะว่าเขาจะต้องใช้ในการสอบสัมภาษณ์ด้วยครับสำหรับไทม์ไลน์ในการเปิดรับสมัครการคัดเลือกการประกาศรายชื่อนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งว่าเขาเปิดรับสมัครตั้งแต่ 21 ถึง 27 กันยายนนี้นะครับ จากนั้นวันที่ 25 ถึง 29 กันยายนเนี่ยทางกรมการจัดหางานเขาจะจัดส่งเอกสารผู้สมัครให้กับบริษัทได้พิจารณาก่อนในเบื้องต้น 5 ตุลาคม บริษัทจะแจ้งรายชื่อผู้ผ่านการพิจารณาเบื้องต้น พิจารณาจาก CV หรือว่าเรซูเม่ที่ผู้สมัครยื่นไปและเขาก็จะแจ้งกลับมาให้กับกรมการจัดหางานได้ทราบ วันที่ 9 ตุลาคมทางกรมการจัดหางานจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือก ผ่านทาง 3 ช่องทางนะครับ ก็คือ LINE กลุ่ม Open Chat ผู้มีสิทธิ์สอบ Galaxy Facebook แรงงานไทยไปต่างประเทศโดยวิธีรัฐจัดส่ง และเว็บไซต์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ จากนั้นจะสอบสัมภาษณ์ในวันที่ 16 ถึง 18 ตุลาคม และประกาศรายชื่อผู้ผ่านการสอบคัดเลือกในวันที่ 27 ตุลาคมครับสำหรับท่านที่สนใจและมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ ก็ส่ง CV หรือว่าเรซูเม่ได้ตามเมลนะครับ แต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาใช้เมลไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย ท่านสมัครตำแหน่งไหน ส่งไปที่เมลนั้นอย่าส่งผิดนะครับ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 กันยายน ไม่เว้นวันหยุดราชการ ส่งได้ตลอด 24 ชั่วโมง ยกเว้นวันที่ 27 อย่าส่งหลัง 4 โมงครึ่งครับ มาถึงวิธีการรับสมัครกันบ้าง มีอยู่ 3 ขั้นตอนง่ายๆเลยครับ ขั้นตอนแรกท่านก็ไปกรอกข้อมูลส่วนบุคคลของท่านใน Google Form ซึ่ง QR Code ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ใส่ลงไปเลย มาถึงขั้นตอนที่ 2 ส่งเอกสารหลักฐานที่ต้องยื่นไปทางอีเมล และขั้นตอนที่ 3 ก็คือการเข้าร่วมไลน์กลุ่ม Open Chat ผู้สมัคร Galaxy เน้นย้ำว่าต้องทำให้ครบทั้ง 3 ขั้นตอนนะครับ ข้ามขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง หรือว่าไม่ทำขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง การสมัครจะถือเป็นโมฆะทันที กลับมาตรงขั้นตอนที่ 2 นิดนึงนะครับ อันนี้เพิ่มเติมแล้วก็ถือว่าสำคัญมาก ขั้นตอนการสแกนไฟล์ของ CV หรือว่า Resume รวมกับสำเนาบัตรประชาชนเนี่ยต้องรวมทุกไฟล์ต่อเนื่องเป็นไฟล์เดียวกันในรูปแบบไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็ขนาดไม่เกิน 10 เมกะไบต์ สแกนเสร็จรวมไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งชื่อไฟล์เป็นชื่อนามสกุลของผู้สมัครเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนชื่อเรื่องในการส่งนะครับ ก็ใส่ชื่อนามสกุลของผู้สมัคร พร้อมด้วยตำแหน่งที่ท่านสมัคร และตามด้วยบริษัทนายจ้าง ตอนส่งเมลเนี่ยควรจะใช้อีเมลของตัวเองดีที่สุดนะครับ เพราะว่าหลังจากส่งไปแล้ว ทางเจ้าหน้าที่เขาจะได้ประสานงานกลับมาได้ ส่งไปแล้วรอการตอบกลับภายใน 2-3 วัน แต่ถ้าไม่มีการตอบกลับ เราก็ต้องดำเนินการด้วยตนเองนะครับ ภายในวันที่ 29 กันยายน จะโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-245-1034 หรือว่าจะสอบถามไปในไลน์กลุ่ม Open Chat ผู้สมัคร Galaxy ก็ได้ครับ เมื่อส่งเอกสารไปทางอีเมลแล้ว ทีนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการคัดเลือกคนหางาน ซึ่งจะมีอยู่ 2 รอบนะครับ รอบแรกเนี่ยคือ 25-29 กันยายน นายจ้างจะพิจารณาจาก CV หรือว่าเรซูเม่ที่ผู้สมัครส่งไปให้ทางกรมการจัดหางาน แล้วทางนายจ้างก็จะแจ้งกลับมาทางกรมการจัดหางานนี่คือรอบแรก รอบที่ 2 อยู่ในระหว่างวันที่ 16-18 ตุลาคม นายจ้างจะใช้วิธีการคัดเลือกโดยวิธีการสอบสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกแต่ละตำแหน่งต้องการภาษาอังกฤษและภาษาจีนด้วยในบางตำแหน่ง เพราะฉะนั้นในการสัมภาษณ์เขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนในบางตำแหน่งนะครับ เสร็จจากขั้นตอนนี้เขาก็จะเป็นขั้นตอนการดำเนินการทางเอกสารเพื่อเตรียมตัวไปทำงานที่มาเก๊าครับ เมื่อผ่านมาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกทุกท่านนะครับ แต่ท่านก็จะต้องเตรียมตัวอีกนิดหน่อยนั่นก็คือการเตรียมเงินก่อนที่จะไปทำงานนั่นเองครับ คือการเปิดรับสมัครครั้งนี้เป็นวิธีการแบบรัฐจัดส่ง ไปทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ผู้สมัครไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าบริการใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นค่าใช้จ่ายที่จำเป็น อย่างเช่น ค่าถ่ายรูป ค่าทำหนังสือเดินทางในกรณีที่ท่านยังไม่มีนะครับ ค่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ค่าส่งเงินเข้ากองทุนคนหางานไปทำงานต่างประเทศ อย่างนี้เป็นต้น ทั้งหมดทั้งมวลรวมทั้งสิ้นประมาณ 5,500 บาทครับ หากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อไปได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรืออยู่กรุงเทพไปที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ หรือง่ายๆก็โทรสายด่วน 1506 กด 2 กรมการจัดหางานครับ